ฝนตกสนามเลย กำลังกลับบ้าน นอนด้วยกันแล้ว
วันนี้เต๋าทำงาน 10 โมงเช้าเลิก 4 โมงเย็น ฝนก็ตกตั้งแต่ตอน 10 โมงเช้าเลยค่ะ ยังไม่ยอมหยุดเลย ช่วงนี้ลูกค้าน้อยค่ะ เพราะว่าฝนนี่แหละ ถ้าเป็นฝนตกนิดๆหน่อยๆคนก็จะมากินเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าฝนตกแบบนี้นะ มันเป็นพายุเข้าคนก็จะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ค่ะ ช่วงหนาวหนักๆที่ผ่านมารายได้ดีค่ะ ลูกค้าชอบมากินเราก็จะได้ทิปเยอะ ก็ช่วงนี้ก็พอมีบ้าง บางวันก็ รับเป็นแบบ minimum wage ก็คือ ถ้าเราทำยอดไม่ถึงเขาก็จะให้จำกัดที่เขาให้เราได้ค่ะ ทางร้าน ฝนตกสภาพถนนเฉอะแฉะแบบนี้ลูกค้าไม่ค่อยออกมากันหรอกค่ะ แต่ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้กับร้านนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีฝนตกคนแน่นเลยค่ะ ระหว่างขับไปวันนี้เดี๋ยวเต๋าจะเล่าเรื่องราวอุทาหรณ์ของสาวไทยในต่างแดนกับหนุ่มต่างชาติที่แต่งงานกันแล้วก็พยายามสร้างครอบครัวด้วยกันส่งเงินกลับบ้าน แล้วมีปัญหาอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ออกความคิดเห็นได้นะคะ ว่าคิดเห็นกันอย่างไร
ดูข่าว ดูจากเพจเพจหนึ่งเป็นดราม่า ผู้หญิงไทยกับผู้ชายต่างชาติเนาะ เขาก็ ส่งเงินกลับมาบ้านเนาะ ส่งไปทุกปีให้แม่กับน้องสร้างบ้านให้ แต่แม่ก็ใช้ชื่อน้องเป็นเจ้าของบ้านไปก่อนเนาะ เขาส่งไปเรื่อยไปเรื่อยๆเนาะทุก ส่งสร้างบ้านจนเสร็จอะ ตกราคาประมาณ3 ล้านก็กะว่า จะไปอยู่ตอนที่ เกษียณกันแล้วเนาะ สองคนผัวเมียคนไทยกับฝรั่ง นี่ก็เก็บเงินสร้างบ้านกันเสร็จแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ก็เลยไปกลับบ้านไปเนาะ ว่าจะไปอยู่บ้านแม่เขาบอกว่าไงแม่ก็บอก โอ๊ยมันจะมาเอาอะไรบ้านหลังนั้นให้ชื่อเป็นน้องไปแล้วให้เป็นบ้านน้องเนาะเขาไม่ยอมให้อยู่สิตอนนี้ เงินที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิตอะมาสร้างบ้านที่เมืองไทยอะ บ้านเป็นชื่อน้องอะเขาก็ แม่บอกว่าให้เป็นชื่อน้องไปแล้วมึงก็ไปหาบ้านเอาใหม่สิทีนี้จะทำไงอะ พอรู้ว่าแม่ไม่ให้บ้านแล้วใช่ไหม แม่ยกบ้านให้เป็นของน้องไปรู้ว่าตัวเองไม่ได้แน่แล้วผู้หญิงก็เลยน้อยใจ เอา ก็ทำร้ายตัวเองถึงแก่ชีวิตเนาะพูดเป็นตรงๆไม่ได้เนาะ พูดเป็นตรงๆไม่ได้เพราะว่าช่อง YouTube มันไม่ยอมนะ ก็ผู้หญิงเขาก็เลยตัดสินใจทำร้ายตัวเองถึงแก่ชีวิตก็ ลาโลกไป ผู้ชายฝรั่งสามีพอรู้ว่าโดนโกงบ้านไปแล้วไม่ได้บ้านคืนเนาะเพราะว่า น้องเมียไม่ให้บ้านแม่ยายก็ไม่ให้บ้าน ก็เลยกลับมาอยู่ที่เยอรมันแบบ ตอมใจมากอะ่ะตอนนี้ผู้ชายก็แย่ไปเลยตอมใจก็กลับมาทำ พิธีศพของเมีย เนาะ แต่ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้ จะทำร้ายตัวเองถึงกับเสียชีวิตก็ได้เขียนสาปแช่งเอาไว้สารพัดเลยอะ่ะ สาปแช่งแม่สาปแช่งน้องอะ่ะ เกี่ยวกับบ้านหลังนั้นอะ่ะ สาปแช่งไว้อย่างเยอะเลยแล้วก็ ว่าขออย่าให้ มีใครได้ อยู่ดีมีสุขอะไรงั้นน่ะ ข่าวนี้ดังมากๆเลยตอนนี้ดังไปทั่วทุกเพจเลยในหน้า แอปสีฟ้าเนาะ ก็ นี่แหละ คนไทยเป็นอย่างนี้จริงๆนะ มาอยู่ต่างประเทศทำงานเก็บเงินส่งบ้าน แล้วก็พยายาม หาเงินส่งไปสร้างบ้านที่เมืองไทยหวังว่าจะไปอยู่ตอนบั้นปลายของชีวิต แต่ก็หลายครอบครัวที่โดนพี่น้องโกงเนาะ โกงเงินโดนแม่กับพี่น้องเนี่ยแหละโกงเงินโกงบ้านไม่ให้อยู่ ก็เลยเกิดเรื่องโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น เรื่องนี้เป็นข่าวจากประเทศเยอรมันเนาะ ที่เราไปอ่านดูเนาะก็สงสารนางนะ สงสารมากๆเลยอะ ทำมาทั้งชีวิตก็เก็บเงินส่งบ้านเนาะจะได้บ้านของตัวเองก็สุดท้าย บ้านโดนน้องสาวโกงแม่กับน้องสาวโกงไปก็ ตัวเองเหลือแต่ตัว ไม่มีอะไรก็เลยต้องตัดสินใจลาโลกไปด้วย หนทางสุดท้ายและก็คำสาปแช่ง สาปแช่ง แม่และน้องสาว น่าสงสารมากๆเลยค่ะ แต่เต๋าโชคดีนะ พี่สาวเต๋านะ ไม่เลย เต๋าเนี่ยบอกให้เลยแต่ไม่มีลูกเนาะ ก็ ไม่ได้คิดอะไรกับพี่น้องเลยขอแค่พี่น้องมีความสุขสบายแต่ก็ บั้นปลายชีวิตบ้านเราอยู่ที่นี่แล้วอะแต่ไม่ได้มีบ้านอยู่ที่เมืองไทยบ้านเมืองไทยก็บ้านแม่กับบ้านพี่สาวเขาเนาะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเนาะ เราก็ ไปทีเราก็ไปนอนบ้านเขาเฉยๆไม่ใช่บ้านเต่าเนาะบ้านที่เมืองไทยอะเป็นของพี่ๆเขาทั้งหมด ทุกวันนี้พี่ๆดูแลแม่เต๋าก็ดีใจตายแล้วทุกวันเนี่ยเพราะว่าใครเราอยู่ทางไกลเนาะเราไม่สามารถไปดูแลแม่ได้ แค่ แม่มีคนดูแลเราก็ดีใจแล้วค่ะ
เพื่อนๆล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของชีวิตผู้หญิงไทยคนนี้สำหรับเต๋าแล้วสงสารนางมากเลย เก็บเงินทั้งชีวิตกับสามีหวังจะกลับไปอยู่เมืองไทย ทิ้งบั้นปลายชีวิต แบบสบายๆก็มาต้องจบชีวิตด้วยแค่น้องกับแม่ โกงบ้านและที่ดินของนาง เศร้ามากๆเลยค่ะพออ่านแล้วก็น้ำตาไหลเหมือนกันสงสารนางนะ เห็นใจเลยล่ะเรื่องแบบเนี้ย เรื่องของน้องคนนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับคนไทยหลายๆคนที่มาบุกเบิกมาหากินในต่างแดนมาทำงานมาแต่งงานหรือมามีครอบครัวอะไรต่างๆเนาะก็ ถ้ามีเงินมีทองส่งกลับบ้าน ก็ ต้องรู้ ว่าคนที่ตัวเองส่งไปเนี่ยไว้ใจได้หรือไว้ใจไม่ได้ยังไงนะคะก็ต้องเป็นบทเรียนที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องไปสู่สุคติแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต๋าเวอร์จิเนียแฟมิลี่เช่นเคยค่ะช่วงนี้เต๋าก็ป่วยบ่อยมากๆเลยแล้วก็ทำงานเยอะมาก ยังไงก็ยังไม่ลืมกันค่ะยังคงติดตามเพื่อนเรื่อยๆแล้วก็ไปช้าแต่ก็ไปค่ะแล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะที่มา เป็นกำลังใจให้กันและกันขอบคุณค่ะ